รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดย สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันจันทร์ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปุ๊กสมาพรชูกิจ และทีมงาน Farm Channel มาแล้วค่ะ เจอหน้าปุ๊กแบบนี้นะคะ แน่นอนเรื่องราวข่าวสารต่างๆ ในแวดวงเกษตร รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมในรายการค่ะ ในช่วงแรกนะคะ พาคุณผู้ชมไปอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
การยางแห่งประเทศไทยเดินหน้าผลักดันโครงการปลูกพืชร่วมยาง เพื่อยกระดับรายได้แก่เกษตรกรชาวสวนยาง เสริมรายได้ในสวนยาง โดยการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ในสวนยาง โดยกิจกรรมเหล่านี้ต้องไม่มีผลกระทบต่อความเจริญของต้นยาง ปริมาณและคุณภาพผลผลิต รวมถึงมีผลกระทบด้านอื่นๆทางสิ่งแวดล้อม และวันนี้เราพาไปพบเกษตรกรชาวสวนยาง ตำบลกระแสบน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ที่มีการปลูกพืชร่วมยาง และเป็นเกษตรกรต้นแบบในการเลี้ยงไก่ไข่ในสวนยาง จำนวนกว่า หนึ่งร้อย ตัว จะมีการจัดสรรพื้นที่อย่างไร เราไปฟังจากเกษตรกรกันเลยค่ะ
พื้นที่บริเวณ ในสวนยางเราเนี่ยมันยังมีผลมันยังมีประโยชน์ที่เราจะสร้างรายได้ได้ นะครับแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายด้วยแบ่งการจัดการเนี่ยเพื่อเพื่อให้เรามีรายได้อย่างสม่ำเสมอแล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับก็แบ่งจัดการเป็นยางเนี่ยประมาณสามไร่นะครับแล้วก็จะเป็นแปลงที่เราปลูกทุเรียนประมาณสี่ไร่ นอกนั้นก็จะเป็นพวกไผ่นะครับแล้วก็มีสระน้ำประมาณหนึ่งไร่นะครับรวมทั้งที่อยู่ด้วยนะครับในการสร้างรายได้เนี่ยเราก็ยังมีการเลี้ยงไก่ไข่นะครับซึ่งสามารถที่จะเพิ่มรายได้ให้กับเราได้ด้วยนะครับ ในสระน้ำก็มี การเลี้ยงปลา นะครับอันนี้ก็เป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งนะครับยางเรามีเนี่ยประมาณสามไร่เนี่ยเราได้เดือนหนึ่งเนี่ยประมาณ แปดถึงเก้าพัน บาทถ้าเรากรีดได้ตามปกตินะครับถ้าไม่โดนฝนแต่รายได้จากพืชร่วมยางเนี่ยเราก็สามารถจะทำรายได้ได้อีกประมาณ แปดถึงเก้าพัน บาทเหมือนกันพอๆกับยางพาราเลยนะครับฉะนั้นจากเราได้แค่ แปดพัน เนี่ยเราจะได้เป็น หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับอันนี้คือรายได้เสริมมาจากจากจากยางพาราเป็นเป็นรายเดือนเป็นรายเดือน นะครับเป็นรายเดือน
การปลูกพืชร่วมตามนโยบายของการยางแห่งประเทศไทย เกษตรกรสามารถที่จะมีรายได้เสริมจากพืชร่วมยาง หรือพืชแซมยาง ในช่วงที่ยางมีการเจริญเติบโตเพียง หนึ่งถึงสาม ปี เป็นช่วงที่สามารถปลูกพืชผักสวนครัว รวมถึงพืชสำคัญทางเศรษฐกิจได้อีกด้วยค่ะ เกษตรกรที่มีความสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือขอคำแนะนำได้ที่การยางแห่งประเทศไทย สาขาที่ใกล้บ้านท่าน และในปัจจุบันการยางประเทศไทยมีสาขาบริการทั่วทุกจังหวัดทั่วประเทศ หรือเข้าไปที่เว็บไซต์การยางแห่งประเทศไทยได้เลยค่ะ
ใหม่ทีมเคน by เอ็ม อี เอ พร้อมบริการออกแบบติดตั้งระบบไฟฟ้า บำรุงรักษาระบบไฟฟ้า ติดตั้งโซลาร์เซลล์ ติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้า ถามมืออาชีพ ถามเคน by เอ็ม อี เอ
หนึ่งในมาตรการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อเกษตรกรและประชาชนคือ การรักษามาตรฐานคุณภาพน้ำในอ่างเก็บน้ำให้สะอาด ปลอดภัย ส่งตรงสู่ผู้ใช้สำหรับอุปโภคและบริโภค และกิจกรรมต่างๆ กรมชลประทานให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการคุณภาพน้ำในอ่างเก็บน้ำอย่างยั่งยืน
ครับงานวิจัยชิ้นนี้นะครับเป็นงานวิจัยได้รับทุนนะฮะจากสำนักวิจัยเพื่อการเกษตรหรือสวก นะครับที่ระดมหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนและก็ประชาชนมาวิจัยร่วมกัน นะครับยกตัวอย่างจากกรมพัฒนาที่ดินนะครับกรมชลประทานแล้วก็เป็นทีมงานจากหลายๆมหาวิทยาลัยนะครับมีทั้งจุฬาลาดกระบังและอื่นๆที่ไม่ได้เอ่ยนามวัตถุประสงค์ก็คือเราจะมาบริหารจัดการน้ำแบบยั่งยืนในอ่างเก็บน้ำกระเสียว นะครับจังหวัดสุพรรณบุรี ที่จะมีการศึกษาสภาพ ก่อนและก็หลังที่มีการพัฒนา นะครับเราจะดูเรื่องคุณภาพน้ำการใช้ประโยชน์ที่ดินการบริหารจัดการน้ำเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขต่อประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มน้ำกระเสียวแบบยั่งยืนครับส่วนต่างประเทศเนี่ยนะครับเราได้รับการสนับสนุนแล้วก็ข้อมูลทางด้านวิชาการหรือคำปรึกษานะครับจากประเทศออสเตรเลียนะครับ
สวัสดีค่ะดิฉันยินดีมากๆที่พูดคุยกับคุณเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างประเทศออสเตรเลียและประเทศไทยค่ะ ในเรื่องน้ำค่ะ Australia and Thailand have worked together for many years to improve water security in the region.
In twenty twenty, our then Prime Ministers of Australia and Thailand signed a strategic partnership which commits us both to do more together, including deepening our cooperation in water resource management. In twenty twenty-two, Australia and the Royal Irrigation Department commenced work on the Reservoirs Water Quality Management Project, which aims to improve the quality of water stored in reservoirs across Thailand. Australia's Griffith University and the C S I R O are working closely with Thailand's Royal Irrigation Department and Chulalongkorn University on this project. Firstly, improve water quality in Thailand and more equitable access for water users so that consumers, businesses and farmers will all have access to the water they need to live and prosper.
คือเขื่อนกระเสียวเนี่ยนะครับเป็นเขื่อนดินนะครับที่มีความยาวสันเขื่อน สี่พันสองร้อยห้าสิบ เมตร หรือ สี่กิโลเมตร สองร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ สันเขื่อนกว้าง แปด เมตรนะครับความสูงของตัวเขื่อน สามสิบสองเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะครับ เก็บกักน้ำได้สูงสุด สองร้อยเก้าสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ แต่เป็นน้ำใช้การที่ใช้ประโยชน์ได้ สองร้อยห้าสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ส่วนอีก สี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ มันเป็นส่วนที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับแต่เพื่อสร้างความสมดุลของตัวเขื่อนนะครับแล้วก็ไว้เป็นที่เก็บกักตะกอนนะครับจริงๆแล้วกรมชลประทานเนี่ยครับตระหนักรู้ถึงเรื่องนี้นะครับ ซึ่งซึ่งในก่อนเนี่ยก็จะบริหารจัดการน้ำในด้านปริมาณน้ำนะครับ ซึ่งช่วงหลังเนี่ยก็จะมาดูคุณภาพน้ำด้วยเพราะว่าน้ำตรงนี้ต้องไปผลิตประปานะครับในอำเภอด่านช้างนะครับและใช้ประโยชน์อื่นๆอีกเยอะนะครับ เพื่อไม่เกิดมลภาวะทางน้ำขึ้นครับคือการตรวจวัดคุณภาพน้ำในเขื่อนเก็บน้ำกระเสียวเนี่ยครับเราจะตรวจกันด้วยหกค่าด้วยกันนะครับตรวจเดือนละหนึ่งครั้งค่าต่างๆที่เราตรวจเนี่ยก็คือ ค่า พี เอช นะครับจะต้องอยู่ในช่วงประมาณ หกจุดห้าถึงแปดจุดห้า ค่า พี เอช คือค่าความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำนะครับสองคืออุณหภูมิของน้ำในเขื่อนจะต้องไม่เกิน สี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับสามนะครับค่าการนำไฟฟ้าของน้ำนะครับต้องเกณฑ์ไม่เกิน สองพัน ไมโครโมลต่อเซนติเมตรนะครับ ค่าความเค็มนะครับจะต้องไม่เกินหนึ่งกรัมต่อลิตรนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือค่าออกซิเจนที่ละลายอยู่ในน้ำนะเกณฑ์จะต้องไม่ต่ำกว่าสองมิลลิกรัมต่อลิตรนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือ ค่าสารอินทรีย์และอนินทรีย์นะครับที่ปนละลายอยู่ในอ่างเก็บน้ำเนี่ยนะครับจะต้องไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อย มิลลิกรัมต่อลิตรนะครับซึ่งที่ผ่านมาที่เราตรวจเนี่ยเราก็ผ่านเกณฑ์มาโดยตลอดนะครับ
ทางนี้กรมชลประทานให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการคุณภาพน้ำในอ่างเก็บน้ำ ประกอบกับความร่วมมือระหว่างกรมชลประทานและออสเตรเลีย ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กระบวนการในการเฝ้าระวังคุณภาพน้ำ การประเมินปัญหาคุณภาพน้ำด้วยดาวเทียม การจัดการวัชพืชด้วยวิธีทางชีวภาพเป็นต้น รวมถึงการบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ เอกชน ประชาชนในพื้นที่ ในการอนุรักษ์และรักษาพื้นที่ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อคุณภาพน้ำในอ่างเก็บน้ำ ให้น้ำมีคุณภาพที่ดี เพื่อประโยชน์สุขของผู้ใช้ประโยชน์จากน้ำได้อย่างยั่งยืน
การแบ่งปันหรือการให้คือวิถีชีวิตและพื้นฐานของสังคมไทยที่มีมาอย่างยาวนาน และยังมีการแบ่งปันที่คนให้ไม่รู้ตัว
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
สลากกินแบ่งรัฐบาลทุกใบล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการแบ่งปันเพื่อคุณภาพชีวิต เพื่อชุมชน เพื่อสังคม สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
จากพื้นที่ว่างของร่องสวนยางพารา สิบเอ็ด ไร่ สร้างรายได้เสริมจากการปลูกกล้วยไข่พืชร่วมยางมากกว่า สาม ปี ของคุณกฤตภาส คล้ามบุญลือ เกษตรกรชาวสวนยาง ตำบลชำค้อ อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง สร้างรายได้เพิ่มกว่า หนึ่งแสน บาท จะมีแนวคิดอย่างไร เราไปฟังกันเลยค่ะ
มีแนวความคิดว่าอยากได้กล้วยเพราะกล้วยเป็นพืชเย็น จะช่วย ยางได้โตเร็วดียิ่งขึ้น รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สองครับรุ่นแรกปลูกมาแล้ว สามถึงสี่ ปี รุ่นนี้เพิ่งจะเข้าปีที่สองพื้นที่ผืนนี้สิบเอ็ดไร่ประมาณสิบเอ็ดไร่โดยประมาณรายได้ก็เพิ่มขึ้น ไม่งั้นช่วงที่เราปลูกยางเล็กเราไม่มีรายได้จากเนื้อที่เราเลยเพราะต้องรอยางโตถึงจะกรีดได้ ช่วงที่รอ จาก ปีแรก จะปลูกได้ประมาณสามปีเนาะปีที่หนึ่งถึงปีที่สามเราก็ยังมีรายได้จากร่องยางที่ทำอย่างอื่นไม่ได้ขึ้นอยู่กับตลาดหากการส่งออกดี ก็ได้ดี สูงสุด สิบไร่ได้อยู่ที่ประมาณเกือบแสน ต่อเดือนหากมันเป็นยางเล็กหากเราทิ้งไว้ มันก็ไม่มีประโยชน์ เราก็รอรายได้จากยางอย่างเดียวรออีกเจ็ดปีนู่นถึงเราจะเริ่มกรีดช่วงแรกเลยหาก มีแหล่งน้ำดีมีทุนพอนิดนึงก็น่าปลูกอยู่กล้วยเป็นงานที่ไม่ยาก ได้ผลผลิตดี วัดเป็นผลกำไรแล้วค่อนข้างที่จะคุ้ม
เพื่อจะเพิ่มรายได้ของเกษตรกร เราก็มีการให้ส่งเสริมปลูกพืชร่วมยาง ก็มีได้หลากหลายเนาะไม่ว่าจะเป็นพืชล้มลุกไม้ยืนต้นต่างๆ พืชล้มลุกก็มีพวกสับปะรด พวกกล้วย แล้วก็พวก ผักสวนครัวต่างๆแต่ปัจจัยหลักก็คือต้องมีน้ำเป็นองค์ประกอบเนาะถ้าพื้นที่ที่ไม่มีแหล่งน้ำที่ช่วยเสริม มันก็จะไม่ได้ผลเท่าที่ควรแต่ที่เขามีน้ำอ่ะเขาก็สามารถปลูกได้ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยแต่กล้วยเนี่ยต้องการน้ำเยอะมากเพราะมันเกี่ยวกับผลผลิตที่เขาจะเก็บเกี่ยวไปขายเนาะถ้าเกษตรกรพร้อมไม่ว่าจะเป็นทุนต่างๆ เพราะให้เกษตรกรปลูกพืชร่วมยางเพื่อจะให้เกษตรกรมีรายได้อยู่ระหว่างที่ก่อนที่เกษตรกรปลูกยางโค่นยางไปมันจะไม่มีรายได้เงี้ย กว่ายางจะให้ผลผลิตอย่างน้อยก็เจ็ดปี ระหว่างนี้ถ้าเกษตรกร มีทุนบางส่วนแล้วก็มีปัจจัยต่างๆเสริม ก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ครับสำนักงานมีส่งเสริมให้ตลอดพืชร่วมยางครับ
ในการปลูกพืชร่วมยางเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ ซึ่งเริ่มเห็นผลในหลายพื้นที่ ยางพาราก็ให้ผลผลิตเปิดกรีดได้แล้ว พืชร่วมยางก็มีมูลค่า สามารถสร้างรายได้เพิ่มให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดี